สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จอด สี่ห้าวันแล้วครับ หลังจาก มาวิ่งกับทีมงานอยู่อำเภอประคำเนาะได้สองวัน เนื่องจากโคโมสุ พี ซี เจ็ดสิบของเราทำชั่วโมงเนาะ แต่ทำชั่วโมงเสร็จแล้วครับ พอดีว่าพายุเข้ามาอีกครับ เฒ่าแก่ก็เลยให้รอพายุออกไปก่อน อันนี้ก็มาจอดอยู่บ้านครับจอดอยู่โนนดินแดง เพราะว่าโทรหาเฒ่าแก่น้อยหรือว่าลูกชายเฒ่าแก่ บอกว่า ให้พายุออกไปก่อน <laughs> ถึงค่อยได้ไปวิ่งงานกันต่อครับงานก็งานก็ไม่ถือว่าเยอะเนาะงานเริ่มกระปิดกระปอยแล้วครับเนื่องด้วย วิกฤตโควิดนี่แหละเข้ามา ทำให้งานเหลือน้อยลง เพราะว่าบางคนก็อยากจะลงดินแต่ว่าเก็บเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนดีกว่า จะลงดินไปเดี๋ยวไม่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเนาะไม่รู้ว่าโควิดนี่ จะ เป็นปัญหายาว ต่อไปอีกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังระบาดกันอยู่ ไม่ขาดเลยระบาดกันอยู่ตลอดเลย เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ออกรถ ประกอบมาใหม่นี่แหละเราจะเช็คดูตรงไหนครับ ก่อนจะทำงานเนาะหรือว่าก่อนจะใช้งานเช็คดูตรงไหนที่ว่าอูเขา เขาไม่ได้ทำมาให้เราแบบเรียบร้อยเท่าไหร่หรอก อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมใช้มาก่อนแล้วเนาะ พูดถึงเฉพาะรถประกอบด้วยพี่น้องอันนี้เป็นประสบการณ์จริงจากผมเลยที่ผมใช้รถประกอบมาก่อนเนาะแต่บางท่านอาจจะรู้แล้วแต่บางท่านอาจยังไม่รู้เนาะ ถ้าซื้อรถประกอบมาแล้วเราต้องเช็คตัวไหน เอาเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเลื่อนรถออกมาก่อนเนาะยกดัมขึ้นก่อน เอา สตาร์ทยกดัมอยู่ใน ที่จอดรถ นี่แหละเนาะ <laughs> ว่าจะออกไปยกดัมข้างนอกให้ดูเนาะ แดดร้อนครับ <laughs> เอา จุดไหนบ้างที่เราต้องดูเนาะถึงว่าออกมาจากอู่อู่คันแน่น เท่าไหร่มันก็ไม่แน่นอยู่ดีครับ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่พอ นี่ครับจุดแรกก็จะเป็นเขาเรียกอะไร ซิแลกวะพี่น้องนี่แหละซิแลก อู่คันแน่นเท่าไหร่มาจากอู่ยังไงก็ไม่แน่นครับเราต้องมาขันเพิ่มอีก ถ้าไม่ขันมีผลเสียอะไรพี่น้อง สะดือขาดครับเวลาเราบรรทุกหนักเนาะบรรทุกหนักเจอติดเจอจมอย่างงี้นะ หรือวิ่งไปรูดสะเดาหลุมใหญ่ๆเนาะ มันหลวมครับมันยังไม่แน่นพอ มีสิทธิ์ เขาเรียกอะไรนะสะดือเหนียบครับขาด สะดือเหนียบขาดนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันต้องได้ถอด ขันตัวนี้ออกเปลี่ยนสะดือใหม่ด้วยพี่น้อง ดีบดีไม่เปลี่ยนเนาะเราขันไปเลยมันก็วิ่งเป๊ะๆไปครับที่สังเกตเห็นรถหกล้อไหนคันไหนเป๊ะๆนั่นแหละสะดือเหนียบขาด เราเอามาเนี่ยเราขันเลยครับ มาขันเลย แต่อันนี้ผมวิ่งได้เป็นสิบวันครับ มีคนแนะนำว่า ถามว่าซื้อรถมาใหม่เนี่ย เป็นรถประกอบเนี่ย ได้ขัน ได้ขันซีเหลียกยัง เขาเรียกซีเหลียกบอกพี่น้องเนาะ ขันซีเหลียกยังเพราะว่าอูเขาขันให้ไม่แน่นอยู่แล้ว ถึงขันแน่นเท่าไหร่เพราะว่าเขาใช้บล็อกขันครับพี่น้อง เขาใช้บล็อกลมยิงเอา ยังไงก็ไม่แน่นครับ เราต้องมาขันอีก วิธีการขันให้ตึงให้แน่น เราทำยังไง ก็อยู่หน้างานเลยครับ ถ้าเราถ้าว่าเรามีบล็อกบล็อกขันแล้วเนาะ ให้แมคโคร ตักดินใส่ดำเลยครับ ตักดินใส่ดำอัดเต็มกล่องเลย หรือว่าไม่เต็มกล่องก็ได้ มันก็น้ำหนักมีอยู่แล้ว น้ำหนักมันกดลงมา น้ำหนักกดเหนียบลงมา ตัวนี้มันก็หลวม เราก็สามารถขัน ขันน็อตได้อีกครับ เอาให้แน่นเลยครับ ทั้งหน้าด้วยครับ ทั้งหน้าก็ขัน ทั้งหน้าก็ขันด้วยครับ แล้วก็น็อตตัวไหนอีกที่ไม่แน่นครับ พวกนี้ครับไม่มีแน่นเลย ผมได้มาย้ำใหม่หมดเลยนี่น็อตพวกนี้ น็อตที่ยึดนี่ครับ นี่ครับน็อตตัวนี้ น็อตตัวนู้นที่ ที่ยึด นี่แหละครับ ยกดัมนี่แหละ ที่ยึดกระบอกดัมอยู่นี่แหละครับ ไม่มีมาแน่นสักตัวเลย แล้วก็น็อตตัวไหนเป็นน็อตนี่ พวกนี้ครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ผมก็ต้องมาขันตึงอีกให้มันแน่น เยอะเลยครับ ไม่ค่อยมีแน่นสักตัว พวกนี้ก็ไม่แน่นครับ ผมต้องมาขันใหม่ครับ นี่ ขันใหม่หมดเลย อาจจะระบี รถผมนี่ไม่มีมาเลยครับ ผมก็ไม่รู้เนาะ ผมไปวิ่งงาน ยกดำจนคนในทีมงานเขามาท้วงว่า อ้าว ไม่ได้อัดจระบีเหรอ <laughs> หัวอัดจระบีไม่เห็นมีเลย ผมก็ไม่รู้เนาะ ผมไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนาะ เล่นรถครั้งแรกเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ผมก็ได้ไปซื้อหัวอัดจระบีมาใส่ ซื้อใส่เองเลยครับ แล้วก็ซื้อกระบอกอัดจระบีใหม่นี่ครับ เราซื้อกระปุกจระบี เขาแนะนำให้ใช้จระบีตาจระเข้แดงครับพี่น้อง จระบีจระเข้แดงครับ อัด อัดแล้วมันจะจระบีมันจะอยู่ได้ทนได้นาน เออ อีกอย่างข้อหนึ่งครับ กรอง กรองอากาศ ถ้าเป็นกรองเก่าเนาะ กรองเก่าของผมมันจะไม่มีไส้ในมา ผมจะต้องซื้อไส้ในอีกครับ อีกลูกหนึ่ง เพราะว่ารถมาจากญี่ปุ่นมันไม่มีไส้ในเนาะ มีแต่ลูกไส้นอกมาอย่างเดียว เพราะว่าเขตญี่ปุ่นเขาไม่มีฝุ่นเหมือนทางเรา ส่วนมากเขาจะเป็นหิมะส่วนมากกว่าเนาะ มาทางบ้านเรานี่ ฝุ่นเยอะ เราต้องมีกรองไส้ในอีกลูกหนึ่งครับ ซื้อมาแปลงเอาครับ ของผมก็ซื้อมาแปลงเอามาใส่ แต่ตอนนี้อยู่บ้านเสียเกมนู่น ว่าจะเอามาให้ดูตัวอย่างก็ไม่อยู่แล้วเนาะ บ้านเสียเกมไปอยู่บ้านกรวดนู่น ผมอยู่มานูนินแดงแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ ที่ให้เช็คกัน ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเลยครับที่ถามมาว่าผมใช้รถประกอบนี่ ได้ซ่อมบ่อยไหม นี่ใช้ดีไหม ที่ผมเอามาใช้นี่เข้าห้าปีนี้แล้วเนาะ ก็จะเปลี่ยนตรงไหนเดี๋ยวผมพาดูเนาะ จะมีเปลี่ยนที่ผมเปลี่ยนเลย ไม่ได้ซ่อมครับ มีแต่เปลี่ยนเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนตัวนี้นี่ ผมก็ไม่ไม่รู้เรียกอะไรนี่ แต่ผมเรียกปั๊มคลัตช์ตัวบนก็แล้วกันเนาะ เปลี่ยนตัวนี้หนึ่งครับ แล้วก็ เบรกครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ เปลี่ยนอะไรเนาะที่มันเป็นตามมดนะครับ ผมเปลี่ยนทั้งชุดเลย ถึงว่าเราเปลี่ยนลูกยางได้ก็ไม่หายเนาะ เราก็เลยเลยเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เปลี่ยนอะไรอีก ก็มีแค่นี้แหละครับที่เปลี่ยนเนาะ นั้นก็ เอ ครับ เอ เอ ได้มาไม่ถึงสามเดือนก็พัง แล้วก็เลยให้เขาทำให้ใหม่ แค่นั้นแหละครับ เปลี่ยนที่ทำที่ซ่อมกัน กระจกกระแจ๊กก็ไม่มีเท่าไหร่ครับ ก็มีพวก สายลมแตกมั่ง ส่วนมากเขาจะใช้สายลมเขาจะเดินสายลมมาแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ แตกมั่ง ไอ้ตาไก่รั่วมั่งประมาณนี้แหละครับ พวกนี้นะ พวกนี้รั่ว เก็บรั่วเก็บซึมสายลม แค่นั้นแหละครับ ผมทำเอง เอามาช่าง อยู่ในอู่เขาทำมาแบบไม่ค่อย เรียบร้อยเท่าไหร่ ผมก็เอามาทำเอง พวกนี้สายพวกนี้ เปลี่ยนเอง เปลี่ยนใหม่ครับนี่ แต่ก่อนสายมันบาง เปลี่ยนสายใหม่ แค่นี้แหละครับ เก็บนิดๆหน่อยๆ ก็ใช้มาจนถึงทุกวัน ไม่มีปัญหาอะไร คลัตช์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ คลัตช์แผ่นคลัตช์ก็ยังใช้ได้อยู่เท่าทุกวันนี้ ก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็ว่าใช้ดี ใช้ดีอยู่แล้วครับพี่น้อง แต่ไปเปรียบเทียบกับรถห้างนี่ก็เปรียบเทียบไม่ได้เนาะ รถห้างมันเป็นรถใหม่ ทุกอย่างหมดเลยเนาะ เราก็พูดถึงแต่รถประกอบนี่แหละว่า การใช้งานมันดีไหม เออ ก็เข้าห้าปีแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่ครับเนาะ ก็ส่วนมากก็ ยางโหลนประมาณนี้เนาะ ยางโหลน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แค่นั้นแหละ แต่ถ้าว่าซ่อมนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เออ มีซ่อมอยู่ครับเครื่องเนาะตัวหนึ่ง อันนี้ผมซ่อมลูกปืน เรียกลูกปืนอะไรเนาะ ลูกปืน ลูกปืนพัดลมแตกครับ ลูกปืนพัดลม ต้องยกหัวดูแล้วเนาะ ลูกปืนพัดลมแตก ที่ว่ามัน มันมีปั๊มน้ำอยู่ด้วยนะครับ นั่นแหละ ตัวนั้นแตก อันนั้นผมก็เปลี่ยนใหม่หมดพันกว่าบาทเอง ก็ไม่ถือว่าหนักหนาขนาดไหน ทำเองได้ครับ ไม่ค่อยได้ ช่างซ่อมเท่าไหร่ ผมก็ทำเอง เปลี่ยนเอง ไปซื้อแต่อะไรมาให้ช่างอัด ช่าง ช่างลงกลึงเนาะ เขาจะอัด อัดลูกปืนเก่าออก แล้วก็เอาลูกปืนใหม่เข้าใส่แทน แค่นั้นเอง ผมก็เอามาประกอบเข้าคืน แล้วก็ เติม น้ำเข้าไปใหม่ แล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นใหม่ ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนมากผมจะทำเองซะมากกว่าเนาะ ไม่ค่อยได้ถึงช่างขนาดไหน ก็ซื้อเปลี่ยนอย่างเดียวเลย แทบจะไม่ได้ซ่อม เออมันมี ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สดๆร้อนๆที่ผมเปลี่ยนบางเดือนก่อนนี่ไอ้ ปั๊มคลัตช์ตัวบนเนาะตัวนี้แหละ ตัวนี้ที่มันรั่วครับ ตัวนี้เนาะผมก็เปลี่ยนเองเนาะ แค่นั้นแหละก็ใช้มาเท่าทุกวันนี้ ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้อง เอาโอเคเนาะ สำหรับใครที่ คิดจะออกรถ ประกอบนอกเนาะ ผมก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วเนาะว่าใช้ดีอยู่พี่น้องใช้ดี แต่จะเล่นรุ่นใดยี่ห้ออะไรก็สุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ เอาเดี๋ยวถ้าไปวิ่งงานยังไงเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปหน้า <laughs> และคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ